วันนี้พามาดูวิธีแก้ปัญหานะครับ ในกรณีที่หม้อทอดแก๊สนะครับ ใช้ไปแล้วเนี่ย เกิดอาการอุดตันนะครับ แก๊สออกไม่มากนะครับ ก็ที่ท่านเห็นตอนนี้เนี่ยเป็นหม้อทอด สิบสอง ลิตรนะครับของ จี แม็ก นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีอาการก็คือว่า หัวแก๊สสองข้างนี้นะครับสองข้างนี้นะครับ จ่ายแก๊สไม่เท่ากันนะครับ ก็คือฝั่งนี้จะร้อนมากกว่านะครับส่วนฝั่งนี้ จะแก๊สออกแก๊สออกน้อยนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับ แก้ปัญหาเบื้องต้นเลยนะครับก็คือ ถอดจุดนี้ออกนะครับ ถอดจุดนี้นะครับ มันจะมีหัวอยู่สองตัวนะฮะหัวนี้หัวนี้นะครับถอดออกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่หัวเตานะครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูอีกด้านนะ นี่นะครับที่หัวเตาจะมีเป็นจุดลักษณะนี้นะครับจุดเล็กๆเนี่ย อันนี้คือจุดที่แก๊สถูกปล่อยออกมานะครับ ให้ท่านหา ตัวลวดนะครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับแบบไม่ต้องใช้ช่างนะฮะก็คือเอาลวดนะครับแหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปนะครับบริเวณตามรูเล็กๆนะฮะ เป็นรูปล่อยแก๊สนะครับ มันจะทำให้ ไม่มีอะไรที่มาอุดตันนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะสะดวกขึ้นนะครับปล่อยแก๊สง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมจะมีรูแบบเล็กๆเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับต่อมาอย่างที่สองนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับจะมีระบบ spark นะครับ เห็นไหมครับอ่าตัวนี้ นะครับ ท่านต้องถอดชิ้นนี้ออกมานะครับเสร็จแล้วใช้ลวดเนี่ยแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับนี่ฮะ แหย่เข้าไปเลยนะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับก็คือของหม้อทอดเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของน้ำมันที่กระเด็นเข้ามาในบริเวณนี้นะครับคราบดำๆที่ท่านเห็นเนี่ยนะก็คือคราบน้ำมันเห็นไหม เวลาท่านทอดเนี่ยนะครับ ก็คือจะควบคุมไม่ได้บางทีมันจะ ลงมาข้างล่างนะครับ หรือกระเด็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ มันจะชอบเข้ามาตรงนี้นะครับ นะครับเข้ามาตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยก็คือถอดชิ้นนี้ออกไปนะครับ ถอดชิ้นนี้ออกไปนะครับ อ่าก็คือถอดหัวหัวแก๊สนะครับตัวนี้ หัวแก๊สตัว H นะครับถอดออกไปเลยทั้งชิ้นตัวนี้นะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลในคลิปนี้นะฮะ ถอดออกไปนะครับเสร็จแล้วก็ ให้ทำการ แย่ลวดเข้ามาในตรงนี้นะครับ แย่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็คว้านนะครับ เสร็จแล้วก็ตบเบาๆให้ฝุ่นออกมาหรือว่าหยากไย่ออกมานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปัญหาที่ปล่อยแก๊สไม่เท่ากันไม่ร้อนเนี่ยจะออกจะหมดนะครับ นะครับ ที่เจอก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือ มีสิ่งอุดตันอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ นะครับ นี่คือด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เวลาท่านบิดเนี่ยไฟจะไม่เท่ากันนะครับ คือไฟจะออกน้อยนะครับ นะครับ ท่านสามารถทดสอบโดยการ ตอนที่บิดเนี่ยกดลงไปแบบนี้ นะครับ กดแช่เนี่ยแปลว่าปล่อยแก๊สแรงๆนะครับ กดแช่แปลว่าปล่อยแก๊สแรงๆนะ ก็คือ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะลงกดและบิดแช่แบบนี้นะครับ แก๊สจะพุ่งมาบริเวณนี้แรงขึ้นนะครับ อ่าก็คือ ถ้า พุ่งมาแรงแสดงว่าปกติเลยนะครับ แต่ถ้ากดแล้วเนี่ยไม่แรงนะครับ ให้คว้านตรงนี้ออกด้วยลวดนะครับ ใช้ลวดคว้านเข้าไปเลยนะครับ นะครับ อ่าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่เพิ่งมาดูนะครับก็คือ ใช้ลวดแหย่บริเวณนี้นะครับ จุดเล็กๆนี่นะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเกาะไม่ให้มีหยากไย่นะครับ นะครับ กับจุดที่สองนะครับ คือจุดนี้ตรงนมหนูนะครับ ตรงจุดปล่อยแก๊สเนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้คือท่อแก๊สนะครับที่ท่านเห็นสีน้ำเงินเนี่ยสีทองทองเนี่ยนะปล่อยแก๊สมานะครับ เสร็จแล้วมานี่นะฮะ มานี่เสร็จแล้วปล่อยแก๊สตรงนี้นะครับ ปล่อยแก๊สมาเสร็จแก๊สจะตันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้จากเศษหยากไย่จากเศษฝุ่นนะครับ ก็คือเอาลวดแหย่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คว้าน นะครับ โอเคไหมครับอ่านี่การแก้ปัญหาง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใช้ช่างนะครับทำเองได้เลยนะครับ ถอดแค่สองชิ้นนะครับ ชิ้นที่หนึ่งคือตรงนี้ ชิ้นที่สองคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้หัวออกมาเสร็จแล้วก็ เอาลวดแหย่เลยครับนะครับอ่า ต่อมาครับปัญหาที่เจออีกที่สองนะครับ ก็คือเปิดแล้วไปไฟเป็นสีส้มนะครับ ไฟเป็นสีส้มนะครับ เกิดจากนะครับ เกิดจากไม่ได้ใช้งานนาน หรือใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ ก็อยากแย่อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้คอตตอนบัดก็ได้ครับ หรือว่าใช้ลวดก็ได้นะครับแหย่เข้าไป ให้ หยากไย่ออกมานะครับ หรือฝุ่นออกมา ปัญหานี้ก็จะหายนะครับ เปลวไฟก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งเปลวไฟเป็นสีส้มทั้งที่หัวสะอาดนะครับ ก็เกิดจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวปรับอากาศนะครับ ท่านสามารถ ไขน็อตตรงนี้นะครับ นะครับ ไขตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนปรับปรับมากปรับน้อยได้นะครับ จนกว่าไฟจะเป็นสีฟ้านะครับ นะครับ จนกว่าไฟที่จุดจะเป็นสีฟ้านะครับ นี่คือตัวปรับอากาศนะครับ ปรับที่จุดนี้นะครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ แต่ว่าปกติเราไม่ต้องตั้งนะครับ ปกติโรงงานให้มาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องตั้งนะครับ ไฟจะออกเป็นสีนี้เลยนะฮะสีฟ้าเลยนะครับแบบนี้ นี่คือค่าปกติของโรงงานนะ นะครับ ยกเว้นท่านเจอปัญหาค่อยปรับนะครับ แต่ถ้าไม่เจอไม่ต้องปรับนะครับ ตัวนี้ปกติแล้วนะครับ นี่คือค่าของโรงงานนะครับ โรงงานจะตั้งมาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรครับแบบนี้ นะครับ แบบนี้สองหัวเลยนะครับ นี่ นี่หัวล่างนะครับ นี่หัวล่าง นี่หัวบนนะครับ โอเคไหมครับ อ่าจะปรับเฉพาะเป็นไฟสีฟ้าอ่าสีส้มมานะครับ ถึงจะปรับนะครับ ถ้าเป็นไฟสีส้มถึงจะปรับนะครับ ปรับเพื่อให้เป็นไฟออกมาเป็นสีฟ้านะครับ ไฟแก๊สออกมาเป็นสีฟ้าเวลาจุดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอ นะครับ ในกรณีที่เป็นเตาย่างนะครับ หรือ หม้อทอดแบบนี้แล้วไฟเป็นสีส้มนะครับ ก็ปรับอากาศนะครับ แต่ที่ท่านเห็นในคลิปนี้เนี่ยเป็นหม้อทอดนะครับ สิบสอง ลิตรนะครับ หัว H หัว H นะครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ย ไฟเปิดมาแล้วแรงไม่เท่ากันฝั่งนี้แรงฝั่งนี้ไม่แรงนะครับ ก็แก้ปัญหาตามในคลิป ที่ดูนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ